สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 136 ประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจในคลิปนี้ ก็คงเป็นประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ได้สอบถามนะครับว่า หมอทุเรียนในส่วนของทุเรียนเนี่ยมันใกล้จะตัดเนี่ย มันจะต้องถอยน้ำไหม ประเด็นตรงนี้เราคงมาดูคำตอบครับคือผมเชื่อว่าในสื่อสารในปัจจุบันเนี่ยทำให้พี่น้องเกษตรกรเข้าใจว่าการถอยน้ำหรือการชะลอการให้น้ำทุเรียนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเร่งการสุกแก่ทุเรียน ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาและเราก็ได้ทำการตอบไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับว่าการ ที่เราจะไปทำการลดปริมาณการให้น้ำของทุเรียนนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการเร่งการสุกแก่ได้ แต่ในทางกลับกันถ้าเราไป ลดปริมาณน้ำในช่วงที่ไม่เหมาะสมมันก็จะกลายเป็นว่าทุเรียนเหล่านั้นจะไม่สุกแก่หรือสุกแก่ไม่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเรามาดูข้อมูลทางวิชาการจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ ก็คือเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการสุกแก่ของทุเรียน คือเราก็มาดูตัวเลขโดยประมาณคือผมนำเรียนอย่างนี้ว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขโดยประมาณที่จะทำให้เรานั้นกำหนดการเก็บเกี่ยวอย่างเช่นกระดุมก็ประมาณ 90-100 วันชะนีพวงมณีก็ 100-110 วันนกจิบ 105-115 วัน หมอนทองกบก้านยาวนะครับก็จะ 120 วันหรือ 135 วันและก็พันธุ์อื่นๆอย่างพันหนัก ก็จะเป็น 140 ถึง 150 วัน อย่างกรณีหมอนทองเนี่ยในปัจจุบัน เราก็คงจะใช้แค่เป็นตัวเลขเท่านั้น แต่เงื่อนไขก็คือเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งนะครับที่ไม่ต่ำกว่า 32% ทีนี้ประเด็นมันก็มีต่อเนื่องมาอีกครับว่าเอาวันได้นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งได้แต่สีไม่ได้ ฉะนั้นในส่วนของคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้ให้ประเด็นไปในเรื่องของความเข้าใจแล้วว่าการที่เราจะเก็บเกี่ยวอย่างมีคุณภาพนะครับเรื่องของ ผลก็คือเปอร์เซ็นต์แป้ง หรือเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง เราวัดได้จากการนำไปตรวจส่วนในด้านของสี เนื้อมาจากอะไรมาจากการทำงานของธาตุอาหาร ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลักๆคือแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมกำมะถันและก็สังกะสี เพราะฉะนั้นในส่วนของสีเนื้อเนี่ยมันจะเริ่มโดยสร้างโดยธรรมชาติที่60วันขึ้นไป แต่ว่าพอมาถึงระยะเวลาใกล้เก็บเกี่ยว แป้งได้แต่สีไม่ได้ก็อันเนื่องมาจากการขาดธาตุอาหารเหล่านี้ ฉะนั้นในส่วนของ กรณีคลิปนี้เราจะไม่พูดถึงตรงนั้นเราจะย้อนกลับมาดูว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่เป็นส่วนที่จะทำให้ ทุเรียนของเรานั้น การสุกแก่จะเปลี่ยนแปลงไป นะครับ ในเรื่องของการสุกแก่อย่างมีคุณภาพด้วยนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของการสุกแก่ในเชิงบังคับ เราลองมาดูประเด็นสาระในส่วนตรงนี้จากกรมวิชาการเกษตร ประการแรก คำถามที่ท่านมักจะถามก็คือในเรื่องของความชื้น ความชื้นนั้นให้ดูประเด็นตรงนี้นะครับว่า เป็นช่วงระยะเวลา สัปดาห์ที่ 13 ถึง 14 หลังดอกบานเท่านั้น ที่มีข้อมูลจากในส่วนของ ความรู้ทางวิชาการว่าการให้น้ำมาก นะครับอาจจะมีส่วนต่อการสุกแก่ช้า คือประเด็นอยู่ตรงนี้ว่ามันจะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงสัปดาห์ ที่ 13 ถึง 16 ก็คือเดือนที่ 4 นะครับหลังดอกบานเนี่ย มันจะมี ปัจจัยสำคัญคือมีกระบวนการหายใจที่สูงจำเป็นต่ออาหารที่ในเรื่องของการสังเคราะห์แสงที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นในส่วนของความชื้นในดินหรือ ประเด็นออกซิเจนที่มีผลต่อการหายใจเนี่ยมันก็จะมีผลต่อ การสุกแก่ นะครับ ดังนั้น ในส่วนของ ความชื้นที่มากขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ 13 ถึง 16 เขาก็บอกว่ามันก็จะมีผลต่อการสุกแก่ให้ช้าออกไป อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่จะถอยน้ำเนี่ย ท่านต้องเข้าใจครับว่าการลดปริมาณการให้น้ำนั่นหมายความว่า ทุเรียนของเราต้องแป้งพอแล้วสีได้แล้ว ตราบใดก็ตามที่แป้งยังไม่ได้หรือน้ำหนักแห้งยังไม่ได้สียังไม่ได้ ยิ่งถ้าเราถอยน้ำมันก็จะกลายเป็นเรื่องของการที่จะทำให้คุณภาพเหล่านั้นไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราจะมาดูในข้อมูลอีกส่วนหนึ่งครับว่าในสัปดาห์ ที่ 13 ถึง 16 หลังดอกบานเนี่ย ถ้าเราลดปริมาณการให้น้ำลง ทุเรียนจะเกิดสภาวะความเครียดก็จะเกิดการสร้างฮอร์โมนเอทิลีนฮอร์โมนเอทิลีนก็จะเป็นตัวกระบวนการเร่งการสุกแก่ นั่นก็คือในเรื่องของการ ทำให้เกิดความหวานนะครับทำให้การสุกแก่เร็วขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจ ดังนั้น สรุป ในคำถามที่ว่าเราต้องถอยน้ำไหม คือการถอยน้ำคือการลดปริมาณการให้น้ำเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อ ในกรณีที่ เนื้อสีได้และเปอร์เซ็นต์แป้งได้แล้ว นั่นคือมีส่วนนะครับ แต่ว่า คำว่าถอยน้ำเนี่ยมันก็ต้องไปดูประเด็นว่าเราลดปริมาณเท่าไหร่เท่านั้นเอง มาดูในส่วนของปัจจัยต่อมาครับ นั่นก็คืออุณหภูมิ คือกรณีการที่ทุเรียนจะสุกแก่เร็วช้าเนี่ยเราทราบดีอยู่แล้วว่าในช่วงผลขนาดเล็ก ถ้าไปเจออากาศหนาวเย็น คำว่าหนาวเย็นเนี่ยไม่ใช่หนาวจัด ก็คืออุณหภูมิต่ำกว่า 22 องศาเซลเซียส ทุเรียนจะพัฒนาช้าอันนี้เป็นเรื่องที่เราทราบว่ามันชะงักตั้งแต่ตอนแรกแต่ในขณะเดียวกัน พอมาถึงในช่วงอุณหภูมิที่ร้อนจัด คือ 35 องศาในช่วงนี้แหละครับ อัตรา การเกิดของทางสรีระในการกระตุ้นสูงขึ้นทำให้อัตราการหายใจสูง ก็จำเป็นที่จะต้องนำอาหารที่เกิดจากการสังเคราะห์แสงนำไปใช้มากขึ้น เพราะนั้นอาหารในต้นก็ลดลงผลทุเรียนก็จะโตช้า เมื่อโตช้า ผลก็จะมีขนาดเล็กการสุกแก่ก็จะช้า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาดูเรื่องในอากาศที่หนาวเย็น เราไม่พูดถึงมันผ่านมาแล้วแต่ในช่วงนี้อุณหภูมิร้อนถ้าหากว่าเรามีปริมาณการให้น้ำไม่เพียงพอคือไปถอยน้ำมันก็จะทำให้มีผลต่อการสุกแก่ช้าออกไปนะครับ เพราะอะไรเพราะผลมันไม่โตเท่าที่ควรนี่คือประเด็นที่เราต้องมาทำความเข้าใจ อีกประการต่อมาพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่จะทราบดีอยู่แล้วครับว่าทุเรียนที่ผ่านการแตกใบอ่อน การสุกแก่ก็จะช้า ถ้าทุเรียนที่ไม่มีการแตกใบอ่อนการสุกแก่ก็จะเร็วเป็นปกติอันนี้เป็นเรื่องที่เราคงทราบกันดีอยู่แล้ว ทีนี้มันช้าออกไปกี่วันล่ะ ทางราชการเคยมีงานศึกษาเรื่องนี้ครับประมาณ 14-30 วัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะให้เขา มีผลต่อการสุกแก่ได้ตามปกติเราก็ต้องเพิ่มความสมบูรณ์เข้าไปในใบเพราะอะไรเพราะในช่วงที่ทุเรียนแตกใบอ่อน สารประกอบคาร์โบไฮเดรตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยจะลดลงเนื่องจากมันจะต้องใช้ตรงนี้ไปเลี้ยงในการพัฒนาผลพี่น้องเกษตรกรผู้มีความรู้ความเข้าใจก็ส่วนใหญ่ก็จะทราบดีครับว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปเร่ง ความสมบูรณ์ของผล ให้ เป็นปกติได้โดยการไปเพิ่มความสามารถในการสังเคราะห์แสงในส่วนของใบ ทีนี้มันก็จะมีเทคนิคก็คือเรื่องของ ข้อมูลอย่างกรณีที่มีการพ่นทางใบด้วยสูตรกรณีของน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนติดต่อกันนะครับ ในช่วงระยะผล1 เดือนถึง2 เดือนเนี่ย มันจะทำให้ผลนั้นโตขึ้น อันนั้นเป็นเรื่องจริง ที่มีงานวิจัยแต่ในทางกลับกันถ้าเรา ทำการพ่นกรณีในกลุ่มของพลังงานน้ำตาลทางด่วนติดต่อกัน นะครับ ผลผลิตจะสูงแต่การสุกแก่จะช้าออกไปอันนี้เป็นเรื่องที่เราพอจะทราบ เพราะนั้นหลายท่านก็จะไม่ค่อย ใช้ในเรื่องของปัจจัยตัวนี้ มาดูอีกตัวปัจจัยต่อมาครับก็คือการใช้ตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซน คือการใช้ตัวฮอร์โมนแพคโคบิวทาโซนนั้นพี่น้องเกษตรกรใช้เพื่ออะไร ใช้เพื่อให้ ทุเรียนนั้น ออกดอกดีติดผลดี เพราะฉะนั้นในช่วงของการพัฒนา ในกลุ่มผู้ทำสาร เรามักจะพบว่า ในช่วงผลอ่อนนะครับในระยะประมาณ1เดือนบวกลบเนี่ยการพัฒนาผลเขาจะช้า จนกว่าสารเหล่านั้นหมดอำนาจหรือหมดฤทธิ์ เขาจึงจะเจริญเติบโตเป็นปกติเพราะนั้นตอบได้ครับว่ากรณีมีการใช้สารตัวหรือฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซนย่อมมีผลต่อการสุกแก่ของทุเรียนให้ช้าออกไป และประเด็นสุดท้ายขออนุญาตนำเรียนนะครับก็คือความยาวของช่วงแสง เขาบอกว่าเนื่องจากพืชต้องใช้พลังงานจากการสังเคราะห์แสงส่งมาเลี้ยงที่ผลเพราะฉะนั้นกรณีที่ฝนตกฟ้าปิดดินแฉะแสงแดดสั้นการสุกแก่ก็จะช้าออกไปนี่คือประเด็นปัจจัยทั้งหมด ที่เป็นข้อมูลทางวิชาการนะครับเราก็ต้องนำมาเรียนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจทีนี้ในส่วนต่อมา เราลองมาดูครับ ในกรณีการเก็บเกี่ยวเนี่ย มันจะต้องย้อนกลับไปในข้อมูลว่าการออกดอก100วัน110วัน120วัน130วันมันก็เริ่มตั้งแต่การออกดอกฉะนั้นการออกดอกของ ทุเรียนในประเทศไทยเราเนี่ย มันก็จะเป็นข้อมูลที่อยากจะเห็นภาพว่า เขาออกดอกด้วยความเครียด คือจากภาคเหนือลงมาภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนล่างอันนี้คือลักษณะของลมหนาว แต่ในทางกลับกันถ้าจุดใดก็ตามที่หนาวเกินไป อุณหภูมิหนาวมาก ทุเรียนจะออกดอกไม่ได้ ทุเรียนจะออกดอกได้เมื่อมีความพร้อมของใบและมีความร้อนชื้นเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอันว่าในส่วนของ ที่ผ่านมา การออกดอกเนี่ย ภาคเหนือ อุตรดิตถ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจจะออกดอกก่อนแต่ว่าก็เสียหายอย่างเช่นปากช่องโคราช เสียหายจากอุณหภูมิที่หนาวเย็นกับกระแสลมที่แรงก็เลยเป็นว่าภาคตะวันออกออกดอกก่อนหลังจากนั้นก็จะย้อนกลับขึ้นไปมาเป็นภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้นถ้าเรามาดูในเรื่องของระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเนี่ย ภาคใต้ตอนล่างก็คือเดือน มกรากุมภานะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วก็มาเริ่มกุมภาที่ภาคตะวันออกมีนาเมษา ส่วนใน ด้านของปีการผลิตนี้ ทุเรียนในส่วนของการเปลี่ยนแปลงจากกรณีเขาเรียกภาวะโลกร้อนนะครับก็จะทำให้ทุเรียนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกรณีทุเรียนศรีสะเกษ ก็จะเร็วขึ้นมาภาคใต้ตอนบนก็จะเร็วขึ้นมาคือหลายๆส่วนเนี่ยจะเคลื่อนตัวเร็วขึ้นมา นี่คือความเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น ในส่วนของภาพรวมๆเนี่ย เราก็ยังต้องมาดูว่าองค์ประกอบอื่นๆล่ะ อย่างเช่นในส่วนของ สิ่งที่ผมนำเรียนนะครับว่า กระบวนการทั้งหมด มันก็จะเกิดจาก2กระบวนการ นั่นก็คือ สีภายในสีภายในของผลจะต้องสร้างตั้งแต่60วัน ส่วนใหญ่แล้วเวลานี้เนี่ยนะครับก็คือแป้งได้แต่สีไม่ได้เพราะ การขาดธาตุอาหารคือตัวแมกนีเซียม ซัลเฟอร์ นะครับแคลเซียม กำมะถัน แล้วก็สังกะสี ดังนั้นในส่วนของปริมาณธาตุอาหารเหล่านี้ถ้าในส่วนของดินที่มีเพียงพอดินอุดมสมบูรณ์สีเขาจะสร้างโดยธรรมชาติ แต่ถ้าในกรณีที่ดินเราผ่านการใช้ในการเกษตรมานาน มันก็จะกลายเป็นว่า สีอยู่ในปริมาณที่ต่ำก็คือคุณภาพของดินพื้นฐาน ถ้าคุณภาพดินไม่ดีเราก็ต้องเติมลงไปในดินโดยการราดอาหารเสริมการให้อาหารเสริมในลูกเม็ดการเพิ่มธาตุอาหารหลักๆตรงนี้ทางใบ ส่วนเปอร์เซ็นต์แป้งครับมาจากตัวโพแทสเซียม มีแคลเซียมโบรอนเป็นตัวนำพลังงานมาการเคลื่อนย้ายแป้งน้ำตาลเป็นเรื่องของโพแทสเซียมเพราะฉะนั้นในกรณีของแป้งได้เนี่ยก็คือโพแทสเซียมเพียงพอแต่ธาตุอาหารไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นการสุกแก่ของทุเรียน ในระยะนี้มันเป็นเงื่อนไขที่ทาง ราชการเขากำหนดจนกลายเป็นเงื่อนไขถึงพี่น้องเกษตรกรว่า 1% แป้งได้ อันนี้ก็คือเก็บเกี่ยวได้แต่นะครับบรรดาผู้ประกอบการหรือล้งบอกว่าสีไม่ได้ก็ไม่กล้านะครับ เพราะนั้นเลยกลายเป็นว่าบางครั้ง เหมือนกับทุเรียนนั้นเป็นทุเรียนที่ อ่อน จริงๆแล้วไม่อ่อนก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งได้นั่นเอง แต่สีนั้นแล้วเราจะมาแก้อย่างไรเราจะมาแก้ในช่วงสุดท้ายมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับมันก็จะต้องเป็นไปตามสภาวะ ในส่วนของสิ่งหนึ่งที่ผมได้นำเรียนมาตลอดครับว่าการสุกแก่อย่างมีคุณภาพ คือพื้นที่ใดก็ตามที่เป็นพื้นที่รับแสงแดด การสุกแก่จะเร็วอย่างเช่นทุเรียนออกดอก พร้อมกัน ด้านบนจะบานก่อน และเก็บเกี่ยวก่อน และก็เป็นการสุกแก่อย่างมีคุณภาพเพราะว่าเขาได้รับแสงตลอดทั้งวันทั้งด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกแต่ในขณะเดียวกันทุเรียนที่อยู่ด้านล่างซึ่งจะเกิดการบดบังแสงการสุกแก่ก็จะช้า ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าการสุกแก่มาจากกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องเข้าใจในหลักการตรงนี้ทั้งหมดว่า ผลทุเรียนที่อยู่ใกล้ใบ ได้รับแสงแดดตลอดจะสุกแก่เร็ว และในส่วนปริมาณต่อมา จำนวนผลที่มากเกินไป การสุกแก่จะช้า จำนวนผลที่น้อยหรือพอดีการสุกแก่จะเร็วนี่คือคำตอบของคลิปนี้ทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับการสุกแก่ของทุเรียนในคลิปนี้สวัสดีครับ